จ้า วันนี้แม่น้องกันมาขายอีกแล้วนะคะ ผักจ้า ผักหลายอย่างนะจ๊ะ มีบรอกโคลีด้วยจ้า ตองค่ะ
ทำแบบหวานเลยแล้ว
จ้า
ดูก่อนได้นะคะ
ขายไปขายมาก็กระเป๋าตังก็มาอยู่ข้างบนเลยทีนี้
เมื่อกี้วางไปเมื่อกี้ ตัวเองก็ยังไม่หยิบคืน
เอาอะไรจ้า 10 บาทเลยจ้าเลือกเลยจ้าเอาไหมจ้า
ได้จ้า เดี๋ยวเขาไปเอาตังค์ก่อน ไม่รีบหรอกอู้ไม่ถูก
ไม่รีบหรอกรีบรีบวิ่ง
กินผัก
ผักอะไรลูก
อันไหนคะสตอก็มีนะคะ
ที่เอาถั่ว ถั่วไม่ใช่ถั่วแม่
ถั่วพูผัก
บวบงูค่ะ ไอ้นี่ถั่วพูค่ะ
ก็พูดดิกินดี
จ้าถั่วพูค่ะ
ก็พูดที่กินดีแมว
ถุงละ 20 บาทค่ะ
มีประโยชน์ มันอ่อนหรือเปล่าล่ะ
อ่อนค่ะอ่อนเนี่ย
อ่อน ถั่วพูไม่มีแก่อยู่แล้ว
อ่อนๆทั้งนั้นน่ะ ไม่มีแก่
ก่อนได้นะคะ
อ่อนๆเนี่ยค่ะ
อันนี้อะไรลูกขาวๆ
อัน
บรอก
ไอ้
นั้นมะเขือก็10 บาทมะกะลี่35จ้ะ
ก่อนได้จ้า
อันนี้ 20
นั้น20จ้ะ
อันนี้อะไร
ใส่ถุงขอบคุณค่ะสตอไม่เอาเหรอคะบวบงูค่ะหวาน
อันนี้อะไรโอ้
อันนี้บวบเอาไปลวกกินกับน้ำพริกกิน
ลวกกินพริก
โอ้บวกงูดีว่ะอ่อน
อ๋อ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ดู
อ่ะ10 บาทนะจ๊ะ10 บาทค่ะ เดินของหนูหลุดหมดเลย
ติดมาจากข้างนอก
เนี่ย ตัวไหน
อันล่างอะตัวเองดึงติดอันล่างมาอันนึง
เดี๋ยว
เก็บมา
อย่าขี้โกงเขาเดี๋ยวเขาด่าเนาะ
ที่ยืนมอง จ้า ลูกไม่อยากได้แม่อยากได้
เออแม่ค่ะจะไปดูร้านนู้นไง แม่มีผักหลายอย่างน้ำพริกไม่ลงเนาะวันนี้นะ ขายแบบบ้านๆนะขายดีอะ ของเราทำไมมันไม่เดินล่ะพี่ตี้ ทำไมมันเงียบมันเหงาจังวันนี้ เงียบเหงาเงียบเหงามะนาวก็ใบใหญ่ใหญ่ นี่มะนาวดูดิมะนาวยักษ์ มะนาวยักษ์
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 แม่นอนเมื่อคืนก็เที่ยวสาวดัก
น้ำเยอะ เออ นอนเฝ้าแต่หนูนี่แหละ
นอนเฝ้านะ
ตรงไหนก็ไม่ไปเรามาเฝ้าแต่หนูนี่
หลับ
เล่าให้ฟังว่านี่เห็นไหม
หลับคนเลย
เป๋อดีไหมดีนะว่ากระเป๋าตังค์เนี่ยไม่ได้ทิ้ง
อะไรป้าทิ้งอะไร
ไอ้ขนมเขาให้มา
ไม่ทิ้งนะหายากนะเป๋าตังอ่ะ
แล้วนั่นไม่แต่ที่เขาส่งเขากล่องแล้วเดี๋ยวจะ แถววานแถววานต้องพาไปหาหมอ ถ้าเป็นอะไรนมก็ไม่กินร้องงองแงงงองแง2 วันมาแล้วงองแง
ขาย20 บาท
ก็มันบอก
แม่
37
แปะลงบนเสื้อแล้วเหรอเสียงดังแปะ
ขึ้น พอไป
ที่
วันนี้ไม่ได้เดิน
ไอ้เจ้านั้นมันไม่ได้เอาของมาให้ เอาคืนไปก่อนว่าแต่ยังไม่ได้คืน
ก็หมอ ให้ยามันมาตอนเย็น2 ทุ่มกินยาตั้งแต่บ่าย2
มาดูหน้าไว้ก่อนนะ
โมง แล้วก็กินมาตอน
ดูหน้าไว้ดูหน้าไว้
ผักไหมจ้าผักจ้า10
โมง
บาทเลยจ้า ดูก่อนค่ะ
แกกินแบบไม่
เอาอะไรน่ะ
สตอข้าวค่ะ25
จะเมาจะเล่น
บาท
แก้วเข้าไปทุกวันจะเล่น
กำละ25
เป็นไข้เราก็ไม่รู้ผิดอะไรแต่เราไม่รู้
แสดงว่ามานานแล้วเนี่ยมันเหี่ยวแล้ว
มันโดนแดดค่ะ มันโดนแดด
บอกว่า
แต่ข้างในก็เหมือนเดิม
ไอ้เนี่ย ถ้ามันโตแล้วไอ้แดง
สวยเหมือนเดิม
ไปบอกหมอซื้อลูกแรก กินช็อกโกแลต กินง่ายกินก้อนช็อกโกแลตแต่กินแล้วเหนื่อย
จ้า
พริกขี้หนูถาดเท่าไหร่คะ
10 บาทจ้ะ
เอาพริกขี้หนูถาดด้วย
จ้า
เอานี่นะสีแดงมีอยู่
จ้า
ก้อนช็อกโกแลตก้อน ถ่ายเหลวเลย
25 35จ้า
ไอ้นี่มันไม่ถ่ายเลยนี่มันพอมันเจ็บไปกินนมมันก็ร้องนะแล้วมันวนเวียนแล้ว
ก่อนได้จ้า
อะไรวะมันอะไรขี้มูกที่เขียวตาเป็น
35 บาท
เจอมาหมด
ทอน5 บาทขอบคุณค่ะเอ้ย
ได้มาด้วย
โอ้ย
ไม่ได้ให้เอามา
เขาซื้ออะไรอีกจะไปเก็บไว้อีก
ล้าง
ขอบคุณค่ะ
ขี้มูกออกไม่งั้นมันพอ
ดอง
อาพิติ
มันตันมันหายใจไม่ออกใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ดอง20 3 ถุง 50
เนี่ยฉีดนี่ก็ฉีดแล้วก็
เปรี้ยวอร่อยแล้ว
เดี๋ยวไม่งั้นตอนนี้เอามาเจมาเนี่ยเอา
20 บาท 3 ถุงไปเลย
โอ้โหเดือนเดียวขึ้นไป2
50 มา
ทำไมใส่หอมน้อยจัง
โล
โอ้หอมเยอะนะเนี่ยกะหล่ำนิดเดียวเอง
จาก 2โล 4 ตอนนี้เป็น4 โล
ที่ใส่เนี่ย นี่ถุงเนี่ยไม่เอา 3ถุง 50
ไอ้นี้เราก็กลัวมันจะเป็นอะไรเมื่อวานไปถามหมอบอกว่า
2ถุงเองนะเนี่ย
ให้กินไปให้เขากินก๋วยเตี๋ยวให้กินไปเรื่อย
3 ถุงไปเลย
แล้วพอ
ยัดเยียด
ก็ไม่ค่อย
50 บาท
โอ้
ไปลูกก็บอก
ตอน
100 คูณ 4 อีกน้อง
ไปกินข้างนอก
อืมชอบชอบ
คุณค่ะ
เห็นมันว่า
ดองไปแล้วนะจ๊ะ3 ถุงแล้วจ้ะ
หมูปั่นได้จ้า
เอามาอีกดิพริกน่ะ พริกอ่ะหมดแล้ว
หมดไป อันเดียวเอง
ทุก
ไอโดตายละ
หมดแล้ว
ไอโดตายแล้วใช่โดป่ะ
มันตายที่ไหนแล้วมันลืมตายอยู่เห็นไหมนั่นน่ะไปว่ามัน
ไอโด มัน
หูดีจังไอโด
อ่า
เดี๋ยวมันก็ตอบว่ากูยังไม่ตาย
เออ
กูนอนพัก
แต่
กูนอน
ไปใส่ร้ายมันว่ามันตาย
คนไม่ค่อยรู้จักแล้วคนเราเก่ารู้จัก
เราจะไปไหนนอนไปเถอะโอ้โหไม่น่าเรียกเลย
ไปเรียกมันอย่างนั้นแหละ บอกว่าปลุกกูทำไมวะเนี่ยกูหลับเนี่ย ไอโดมันตื่นแต่เช้าไอโดอ่ะ
ไปซื้ออะไรกันบ้าง
มันทำมาหากินเห็นไหมนั่นอ่ะมันเก่ง
หมานี่มันก็ฉลาดเนาะจับไปขอกินนู่นนี่นั่น
ใช่ มันพูดไม่ได้แต่ว่ามัน
กลับมาแต่เช้ามาตาม
รู้ ทำไมไม่ทำตามมันบ้างอ่ะ
โอ้ยมาเหมาตัวใหญ่ให้หน่อยแล้วปลา มาล่า
ทีหลังเอาตัวอย่างแบบหมามั่ง
แค่บอกเขาซื้อไปฝากยายแววแต่เขาไม่ได้ซื้อฝากได้บอกน้องเขาซื้อฝาก
พริกกะเหรี่ยงเนาะ
แล้วมีตัวเองจะซื้อ
แล้วมา คนขายโลจากบาท
อะไรจ๊ะ
พริกกะเหรี่ยง
50 บาท
ได้เยอะอยู่นะ
เออ เผ็ดมากเลยนะ
พี่แววแกชอบ
แกงหน่อไม้แกงอันนี้ใช่แกงหน่อไม้
นั่นแหละพอดีเลย
โอ้ยหน่อไม้นี่สิไปกินกับแจ่ว
พอ
ฝากไว้พี่เนี่ย
กะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยง
ขาดไม่ได้เลยไอ้แจ่วเจ้านั่น
เออ
ขาดไม่ได้เลย
เอา ได้สักเม็ดเดียว เรียกผักน้ำเลยนะ
บัง มาแล้วบัง โอ้ นอกใจหนูไม่ซื้อกับหนูเลยมะเขือเทศอ่ะ นอกใจหนูอีกแล้ว
อะไร
มะเขือเทศอ่ะ
มันมะเขือเทศมีที่ไหน
ตัวเองยังไม่เอา
หนูยังไม่ได้เอาขึ้น
โอ้โห
หนูยังไม่มีเวลาเลยเนี่ย
เอาไหมล่ะผักน้ำวันเนี้ย ลงไปเก็บไม่ทัน ดีนะไม่โดนแตน
แม่ดีกว่าฟาร์มดีกว่า กินมีอะไร
สตอก็มีนะจ๊ะสตอ
กินมีอะไรวะ สตอมีตออะไรไม่มีอ่ะ
ตอแหลไม่มีค่ะมีแต่สตอค่ะ
โอ้ สตรอเบอรี่
ใช่ค่ะ ดูดิมาดูหนูแล้วก็ไม่เอา หนูก็อยากให้เอานะเนี่ย เอาอะไรเอาอย่างอื่นนะ
ดูก่อนได้จ้า
ซื้อมะเขือเทศมาก็มาเก็บไว้เนาะหนูก็บ้าเปล่า
การว่าของไม่ซื้อ
โอ้ นึกว่าตัวเอง ว่าแต่ของตัวเองมีแต่ว่าไม่เอาขึ้นขาย ผักจ้า ไม่มีคนเดินเหรอคะวันนี้ มามามาไม่ต้องยิ้มมามา แม่ค้าพูดมากเลยเนี่ยแม่ค้าเนี่ย เขาจะได้เตะแม่ค้าอยู่เนี่ย <laughs> ผักมาจ้าผักค่ะ10 บาท 20จ้า มาไหนจ้า ผักไหมจ้า ป้าก็ไม่เห็นเนาะพี่ตีเนาะวันนี้เนาะ
เห็นใคร
มาหรือเปล่าวะเนาะ เอาอะไรคะดูก่อนค่ะ ถุงละ20จ้ะ
ผักหนามจ้าผักหนามผักขมผักบ้านๆ
อ่อนค่ะอ่อน
เอามาสองกำเอง
แล้วมะระล่ะ
มาละ10 บาทจ้ะ
เอามาแปะทำให้
ทำไมมันเหลืองเหลือง
จ้ะ นี่ตัวนี้ไม่เหลือง
<laughs> ทำไมเหลืองเหลือง
แต่ก็กินได้แล้วมันยังแข็งอยู่ เนี่ยตัวนี้ไม่มีเหลืองตัวนี้ สวยอยู่
เหลือง
เอาไหมคะ มาตัวเนี้ย
ได้อะไรนะ
30จ้านั่น 35จ้ะหัวละ35
ขายยังไงคะ ไหนผักหนาม นี่ก็ผักขมลวกกินผัด
นะหาเหรียญหาเหรียญ
แพงค่ะโลละ 90 บาทแล้วรับมา กระเทียม10 บาท
สีแดง
อ่า
อร่อยเนาะ สีแดง
ห้า
จ้า ดูก่อนจ้า
แต่ถ้าให้ทำกินเอง ทำไม่เป็น
ไม่เอาเหรอสตอมีแล้วนะ คนซื้อบอกไม่เอาวันนี้สตอ
20 30
มาละขี้นกนั้นขายดีเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ใช่
คนนิยมกิน
บางคนเขาไปปั่นเนี่ยปั่นน้ำ คนชอบกินนะ
มันมีประโยชน์อะนะ
จ้ะ ดูก่อนได้นะคะ
เมื่อวานคนนั้นก็มาซื้อไปปั่นน้ำมันว่า
มาละ ดูก่อนได้ค่ะ
มาก็มาพร้อมกัน ไม่มีก็ไม่มีสักคน กี่นาทีแล้ว11ละ
วิ่งวิ่งลำบากตอนนี้เหนื่อยปั่น
ผักไหมจ้า 20 10 บาทเลยจ้า
ปั่นไม่ได้วิ่งเอ้ยผมเดินนะผมเดินในบ้านบางทีที่ผมที่ปั่นก็ดีกว่าเดินนานๆทีนี้ปั่นไม่ต่อเนื่องพอมาขึ้นเดินมาก็ปวดขาอีกปวด
คนก็เยอะอยู่นะแต่ทำไมไม่ซื้อนะ มันก็เดินเยอะๆเอาอะไรจ้า10
ดูค่ะ
บาท10 บาท ผักดองก็มีนะคะ ผักดองก็20จ้า
ก่อนจ้า
ที่ไหนจ้าดูก่อนค่ะ
เอามาละเท่ากัน
มาละ10 บาท หมดสุดท้าย
พวกเบาหวานต้องกินอย่างเงี้ยใช่ต้องกินเยอะ
ใช่ใช่ เก็บปั่นนะ ปั่นน้ำมันใส่น้ำผึ้งนิดนึง
ๆดูก่อนได้ค่ะ
คุณค่ะ ตลาดก็ไม่มีเมื่อวาน ขายดีมากมาล่านะเมื่อวาน
ดูก่อนได้นะคะ
10 บาทเลยจ้า พี่หนูสวนก็มีนะจ๊ะ พริกปลูกเองนะจ๊ะ ดูก่อนค่ะ
เด็กน้อยพวกนั้นไม่เดินเลยวัน
หิวแล้วเนี่ยเริ่มหิวแล้ว นะคะ เริ่มหิวแล้ว ไปหมดแล้ว ผักไหมจ๊ะผักไหมจ๊ะ
หาเงินยาก
ใครบอกว่าเงียบล่ะเรียกอยู่นี่ไงดังมันดังหมด <laughs>
หนวกหูแต่แม่ค้านะ
เรียกแม่ค้าเรียกลูกค้าจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ได้อะไรกินกันนะ หนูอยากกินน้ำพริกปลาทู
ผักค่ะดูก่อนค่ะ10 บาท20ละจ้า ดูก่อนจ้าไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะขอให้ยืนดูค่ะ
ไทย
<laughs> พูดมากไปหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เอาอะไรจ้าดูก่อนค่ะ เออบอกคุณรำคาญ ดูก่อนจ้า มะเขือเทศก็แพงแพงดันมันเน่าอีกบอกหวยอีกต่างหากเนี่ยเลข5เนี่ย มะเขือเทศบอกหวย มันออกรสชาติแบบไหนผักพี่แม่
มัน
เหรอ
เปลือกมันเปลือก
เลือกแพงนะ
อ๋อ ไปซื้อที่ไหนมานั่นอ่ะ
เยี่ยม
ของพี่แม่ไงมันใช่ไหม
อ้าวเหรอพี่แม่มีเหรอ
หน้าเอาไปต้ม
ไปเอามาย่างสักหัวดิพี่ติ
ไปเอามาดิเนี่ยไฟกำลัง
ขอหัวดิบอกจะ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อแล้วขายของไม่ดีเหรอ
ไม่ได้
เอาอะไรจ้าผักไหมจ้า10 บาทค่ะ10 บาท ดูก่อนจ้า
วงแซวดิ มีไฟแต่ไม่มีมันอ่ะ
ไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ น้องกันนัท Channel นะคะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ